สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น Macbook Pro สิบห้า นิ้วนะครับ โมเดลเป็น A หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เครื่องปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าเนี่ยส่งเข้ามาในการเครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับผมก็ได้ทำการแกะเครื่องเช็คเบื้องต้นดูนะครับพบว่าในส่วนของตัวเมนบอร์ด Line พี พี Bus เนี่ยมันเกิดการช็อตอยู่นะครับ เนื่องจากเครื่องตัวนี้มันจะมีตัว รูนะครับ สังเกตใต้เครื่องจะมีรูด้านข้างสองรูนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันทำให้ตัวฝุ่นตัวอากาศเนี่ยมันเข้าไปอุดแล้วก็เกิดความชื้นจึงทำให้ตัวบอร์ดมันช็อตขึ้นมาได้นะครับตัวเนี้ย
แนน ส่งแบบ success แต่เขายังไม่ได้ทำ
ส่วนมากจุดที่ช็อตจุดที่เสียเนี่ยจะเป็นจุดเดิมจุดประจำนะครับ ก็คือแถวบริเวณตัว ใต้ๆแถวตัวชิป NAND นะครับใต้ๆแถวตัว ไอ ซี controller บางเครื่องหนักเลยนะครับช็อตเข้าตัว ไอ ซี ควบคุม NAND แล้วก็เข้า NAND เนี่ยก็จะไม่ได้ข้อมูลนะครับในส่วนนี้โชคดีนะครับยังช็อตในส่วนตัว
แนน มา สาขา
พี พี Bus นะครับก็ตอนนี้เครื่องเปิดติดใช้งานได้ชาร์จเข้าได้ปกตินะครับผม
เมื่อกี้เขาไป วันนั้นมี success อะสองก้อนแล้วก็
ก็ตัวนี้จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่องนะครับ MacBook อาการเปิดไม่ติด สามารถส่งให้ ทางเรานะครับ Smile IT Service ดูแลให้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับ
ผมได้ผมจำได้อยู่เจ้าเดียว
สวัสดีครับ